เหม็นอะไรวะเนี่ย ฮะ เหม็นอะไรอาบน้ำหรือเปล่านี่ เออเออมึงทำอะไรเนี่ยกูจะนอนมึงกูจะนอนมึงทำอะไร เหม็นไง อาบน้ำไหมเราอะ เหม็นอะไรวะ เหม็นตรีนเหม็นปาก อุ้ยมั่นใจ เอาปากทำไมยิ่งเหม็นแอะ กินอะไรไม่แปรงฟันแบบว่าปั๊บแปรงฟันเดี๋ยวนี้เลย ฮะ ไปบอกเลยงั้นไม่ต้องมานอนใกล้เขา ไปแอะ อ้าปากฉันอีกอ้า อ้าปากเพื่อเพื่อ แล้วมาดอนมันต้องเป็นอย่างนี้เหรอฮะ มีครับ เอาเขาไปแปรงฟันให้หน่อยได้ปะ เฮ้ยใครมา ใครมา ไอ้ พี่เมธ พี่เมธมาเข้าห้องน้ำเหรอพี่เมธเอาพี่คนนี้ไปแปรงฟันให้หนูหน่อยหนูเหม็นนะนะพี่นะ